สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ Timer นะครับจากที่ได้นำเสนอไปคราวที่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคราวนี้เราจะลองมาทำไฟกระพริบนะครับ สลับกัน 2 ดวงนะครับ ติดดับติดดับคนละ 1 วินาทีนะครับ ก็จะเป็นการใช้งาน Timer ร่วมกับ Internal Relay นะครับผสมผสานให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ผมเริ่มต้น x1 นะครับ สมมุติเป็น start แล้วกันนะครับ แล้วก็ set M1 ให้ M1 ทำงานนะครับ M1 นี่ก็เดี๋ยวไปได้ Y1 ก็คือเป็นไฟดวงที่ 1 นะครับ เมื่อ M1 ติดนะครับ M1 ก็ไป out ออก T เบอร์ 1 นะครับ หน่วงเวลา 1 วิก็คือ K10 นะครับ เมื่อ T1 ทำงานนะครับ ก็จะ reset M1 นะครับ และ T1 นะครับก็ set M2 แบบนี้นะครับ T1 ไป set M2 ด้วย คือ reset M1 M1 หยุดทำงานนะครับ แล้วก็ไป set M2 M2 ก็จะทำงาน M2 ก็ติด M2 ติดก็ M2 ก็จะไป out ออก T2 ที่เวลา 1 วิเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อ T2 ทำงานนะครับ T2 ก็จะ reset M2 นะครับ T2 ก็จะ reset M2 แล้วก็ T2 นั้นจะไปนะครับวนรอบใหม่นะก็เอาไปขนานกับ x1 นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ x0 นะครับโซน reset M1 ถึง M2 ก็คือเอาไว้ stop นั่นเองนะครับ แล้วก็โซน reset T1 T2 แบบนี้นะครับ M1 ก็เอาออก Y1 นะครับ M2 ก็ไปเอาออก Y2 เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ convert online to write to PLC นะครับ เสร็จแล้วเราลองมอนิเตอร์ไว้ด้วยนะครับ ทีนี้คลิปนี้ผมจะใช้เจ้าตัว GT Designer นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้เขียนหน้าจอทัชสกรีนนะครับ หรือว่า HMI ของ Mitsubishi นะครับ อันนี้ก็หรือที่เรียกกันย่อๆว่า GOT นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำเป็น lamp ไว้ 7 ดวงนะครับ Y0 ถึง Y6 แล้วก็ X0 ถึง X6 นะครับ ส่วนnumber ตัวนี้ก็เป็น timer 0 1 2 นะครับ อันนี้ผมก็ run simulate มาแล้วนะครับ เราลองกด x1 ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าติดสลับกันนะครับ ระหว่าง y1 กับ y2 ดูตามมอนิเตอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ y1 y2 ก็ทำงานสลับกันนั่นเองนะครับ โดย timing หรือเวลาที่เราตั้งไว้ก็คืออย่างละ 1 วินะครับ แล้วก็สามารถที่จะกด x0 นะ stop ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้ Timer นะครับในการ สร้างวงจรไฟกระพริบสลับกัน 2 ดวงแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้คำสั่ง set นะครับ reset zone reset ใช้ internal relay แล้วก็ทำงานร่วมกับ timer นะครับ